สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาพี่น้องมากินคะน้าหมูกรอบกินกับแตงไล่กรอบๆนะครับเนาะนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ซื้อมาจากร้านไทยใหญ่นะครับ อันนี้ฝีมือน้องมวลนะครับ
ทำเองเนาะ
ใช่ครับ ก่อนกินแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ มาทานด้วยกันครับ วันนี้น้องมนเขาทำคะน้าหมูกรอบให้กินนะครับ มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันค่ะ <laughs> แมว นี่ครับเยอะมากครับ อร่อยครับ
หมูก็ทอดใหม่ๆเลยนะคะ หมูกรอบก็เนาะ
ใช่ครับ
กรอบๆช่วงนี้งานยุ่งเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ
แต่ก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะ งานเยอะครับ คำนี้นะ
ใส่หมูกรอบเยอะๆเลยนะคะ
หมูกรอบก็ทำกินเองนะ
เยอะๆเลย แตงไล่ ยำกินก็อร่อยเนาะ แตงไล่
ใช่ครับ โทษครับ สมัยก่อนตอนยังเด็ก ไม่เด็กอะ ตอนอยู่ที่บ้าน ยังไม่มาเมืองไทย แตงนี่ปลูกในไร่ โอ้ย กินทิ้งกินขว้างครับ มาอยู่เมืองไทยนี่ลูกกระจี๊ดเหลียว 20-30 บาท <laughs> อยู่ที่บ้านไปเลือกเอาแบบ บางทีก็อยากกินแค่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไส้มันนะ
ไส้มัน แต่ที่บ้านเขาเรียกใจ บางทีก็อยากกินแค่ข้างนอก ถ้าไว้ให้มันสุกเนาะ หวานเนาะ คุณย่าชอบเอาใส่ยำ ถ้าเป็นบางคนเขาจะยำใส่ผงถั่วเน่าด้วยนะ อร่อยครับ แต่ว่ากึ่งสุกกึ่งดิบอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ว่าต้มเนาะ แบบที่มันสุกจากต้นเนาะ หวานครับ
เปลือกมันจะเป็นสีเหลือง
ใช่ครับ
มันจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน
ใช่ครับ หวานก็หวานนะ
อืม
อร่อย
หวานแล้วก็เปรี้ยวนะ
ใช่ครับ ใบเกี่ยวข้าวเนี่ย เยอะ
แล้วก็เก็บเมล็ดมันไว้ปลูกต่อปีหน้าเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ ประมาณ 4-5 ปีมานี้ ไร่ข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ฉีดยากันเนาะ ไม่ค่อยปลูกแล้วครับปลูกก็ปลูกกินนิดๆหน่อยๆแตงไร่อะไรอย่างเงี้ย มันอะไรอย่างเงี้ยครับมันม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยกล้า เอากินครับ เมื่อก่อนนี้ไม่มีฉีดยา
จะล้มละ แมว เวลาอยู่ที่ไหนก็ตามไปพัง
ตอนหิวข้าวนี่ว่าจะกินหมดทั้งหม้อเลยข้าวอ่ะ <laughs> เวลามากินจริงๆมันแม่ กินไม่ได้เยอะเนาะถ้าแบบว่าเราหิวมากๆเนาะ แต่ถ้าไม่ค่อยหิวนี่เอาละ <laughs> กินเยอะครับ เดี๋ยวค่อยกินต่อครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ